ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ
ออริดาลี เป็นไร
โจ อยู่ปะวะ ไม่อยู่แน่นอน วันนี้อะไรอะไรกันบ้างเนี่ย แล้วใครเป็น carry ไม่มีโอเค เฮ้ย เดี๋ยว mid เอง ตัวนี้ mid มันจะ work ไหมวะ ไม่น่า work เฮ้ย เดี๋ยว top เอง พี่
เฮ้ยพี่ท็อปให้มาพี่ท็อปให้
เฮ้ย ผม top เองอย่า
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ท็อปให้
เฮ้ยไม่ต้องมาสอบ
เฮ้ยไม่เป็นไรเกรงใจเฮ้ยขอเถอะ
เฮ้ย มาจะเฮ้ยไม่ใช่
เอายังไงยังไง
เฮ้ยอย่ามาเชเกะโอ้ย
ยังไงยังไง
เฮ้ยเชบดิ้งกุงกึงกินไก่
ภูมิใจยังไง
อย่ากินไก่แถวนี้
ไม่ดีนะ
ไม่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 
ยังไงเนี่ย
ไม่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 ใหญ่ พี่ตีใหญ่ยัง
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว top เอง นี่เอาดีกว่าเป็น sup ดีกว่าไปเป็น top ดีกว่าจะได้มีตังค์จะได้เป็น LuLu AP
AP นี่มันอะไร
AP นี่มันอาพุธเพจ
เอาเวทนี่วะ
อาพุธเพจเว้ยพี่ซีแม่งไม่เข้าใจหรอกพี่ซีเป็นเบนเทนภาค3
อื่นอะไรนักหนาเนี่ย ทำไมวันนี้มันอื่นขนาดนี้วะบ้ากู
ไม่รู้ วันนี้เป็นเบนเทนภาค4บางเวลาผมก็เป็นภาค5เลยนะพี่ซี
ไปกินน้ำเลยให้มันสอนภูมิเลย
แต่ภาค 8ใช่ไหมผมก็ยังเล่นภาค8ก็สนุกดีแต่ว่าไม่ค่อยชอบเล่นแล้ว แต่ผมว่าภาค5ก็ใช้ได้นะ
เกิดอะไรขึ้นพี่ก้าว
แต่ผมว่าภาค8น่าจะแรงสุดแล้วนะพี่ซีเฮ้ยกู top นะเว้ยพี่ผม top นะโอเค say yes
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเป็น
เจอใครมิดอ่ะ
เฮ้ยภูมิ พี่แก้วไปเล่นล่างเลยครับ
เจอยาโอ
โอ้ยไม่
ลูลูอย่ามิดเลย
เอามันจะสู้ได้ป่ะเฮ้ยอยาก top อะอยาก
ลูลูเล่นธรรมดาดีกว่า
top อยาก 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 top top ไปนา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 
เดี๋ยว
นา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 อยาก top อะ top top นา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  พี่แบบพี่
อะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวทีมเราไม่มีฟาร์มใช่ไหม
เราไม่มีทีมมัน
ก็ไม่บอกแม่ปล่อยให้งง
ใครมันจะไปช่วยกัน
ไอ้ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้ยทีเดียวเอง
โอ้ยเย้ย
ทีเดียวเองว่ะ ยิ่งกว่าที่เป็นคิวภาค
หลุดแต่หัววันเลยเว้ย
โอ้ยทำไมแย่งคลิปอย่างงี้รับไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เอาแน่ใช่ไหมจะแย่งคลิปกันใช่ไหมเอาใช่ไหม
มาก็ได้
มาอย่างงี้เอ้ยมันเอานู่นว่ะ
ไอ้เซ่
อ <laughs>
โอ้เอ้ย
เดี๋ยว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  เอ๊ะตอนนี้เป็นของผม ไม่อยากโซโล่เลนเลยว่ะ อย่ายึกยักดิยึกยักมากก็รับไม่ทันเลย โจมานาเปล่ากูมีฮิวมานาด้วยนะเว้ย โดนกูต่อสายต่อสายพี่อู้
ครับ
อู้วินตี้โอ้หลายอย่างหลากหลายเหรอหลากหลายเหรอ เอาบอ โอ้ยเราสายตีจะไอ้ไอ้ฮาไอ้ฮาโอ้โอ้โอ้
เนี่ยสายดีตรงนี้
ทำไมมันโหดโอ้ยหลบได้ว่ะแม่งล้ำ
ไม่
อู้ เอาไปเป็นนกไปซะ ตอดกระจายครับบอกเลยจังหวะนี้โอ้ยโจใจเย็น โจไม่มีฮิว มาเอาเกาะกูให้เกาะมึงมาเอาเกาะมาเอาเกาะให้เกาะ
ไหนก็
เอ้
โอ้ยไปเยอะ